เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสุนทร มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูร กิติสิริสมบูรณ์ ณ อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 28 กรกฎาคม 2565 กระทรวงการอุดมศึกษาโดยสำนักงานการวิจัยแห่งชาติ ได้ร่วมมือกับสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลอง และวิทยุบังคับ จัดกิจกรรมบินโดรนแปรอักษร เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การแสดงในครั้งนี้สมาคมได้นำเด็กและเยาวชนจากภาคกลาง ที่ผ่านการอบรมในโครงการการถ่ายทอดเทคโนโลยีโดรนแปรอักษร เพื่อประยุกต์สู่การใช้งาน มามีส่วนร่วมในการออกแบบแผนการบิน และควบคุมการบิน โดยใช้โดรนจำนวน 200 ลำ ขึ้นบินแปรขบวนแสงสีบนท้องฟ้า โดยแปรอักษรประกอบบทเพลงเป็นรูปภาพต่างๆจำนวน 11 ภาพ ใช้เวลาในการแสดงประมาณ 9 นาที ประกอบด้วยการแสดงโดรนแปรอักษรชุดเทิดไท้องค์ราชัน ดังนี้ 1. รูปโลกทรงกลม 2. รูปแผนที่ประเทศไทย 3. ตราพระนามาภิไธยย่อวปร 4. พระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 5. พระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระบรมราชินี 6. เจ้าฟ้านักบิน 7. พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปั่นจักรยาน 8. เครื่องบิน F5E 9. อักษร 70 พรรษา 10. อักษรทรงพระเจริญ และ 11. พลุไฟเฉลิมฉลอง